บทที่สามสิบห้า เสียงของหลินอยู่หมิงมาจากด้านหลังแม่และลูกสาวหยุดอย่างรวดเร็วดวงตาของซีเอ๋อยังคงเป็นสีแดง มีอะไรเหรออยู่เอ๋อเกิดอะไรขึ้นหลินอยู่หมิงถามพร้อมกับขมวดคิ้ว อยู่เอ๋อ ซีเอ๋อมองไปที่หลินอยู่หมิงรู้สึกอายเล็กน้อยอย่ากังวลที่นี่ไม่มีใครเลยแค่คุยกัน หลินอยู่หมิงจับมือเสี่ยวหยาแล้วพูดว่า ป้ากุ้ยหัวช่วยข้าไว้มากแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันหลายปีมิตรภาพยังคงอยู่หลายปีมานี้เจ้าของเดิมไม่มีใครอยู่ใกล้และซีเอ๋อยังคงคิดถึงเจ้าของเดิมเป็นบางครั้ง เมื่อเห็นคำพูดของหลินอยู่หมิงซีเอ๋อก็เศร้าใจทันทีน้ำตาไหลพราก และในที่สุดก็โยนตัวไปหาป้ากุ้ยหัวร้องไห้อย่างขมขื่น อยู่เอ๋อข้าจะทำอย่างไรดีเกิดอะไรขึ้นพี่สาวซีเอ๋อโปรดพูดช้าช้าไม่ต้องกังวลหลินอยู่หมิงก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อพยุงนางเมื่อเห็นว่าความกังวลในดวงตาของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้านางนั้นจริงใจซีเอ๋อจึงรวบรวมความกล้าหาญของนาง ข้าทำงานเป็นสาวใช้ข้างกายคุณหนูของตระกูลอูและข้าต้องการอยู่อย่างสงบสุข แต่ลูกชายคนที่สามของตระกูลอูตกหลุมรักข้าและยืนกรานที่จะรับข้าเป็นนางบำเรอซีเอ๋อพูดช้าๆน้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของนางเสียงของนางก็แหบแห้งแล้ว เจ้าก็รู้ว่าท่านแม่ของข้าต้องการให้ข้าแต่งงานกับครอบครัวธรรมดาและมีชีวิตที่ดี และข้าไม่อยากไปกับผู้หญิงไม่กี่คนเพื่อแย่งผู้ชายเขาเห็นว่าข้าไม่ตกลงเขาก็ใช้กำลังบังคับความบริสุทธิ์ของข้าหายไปแล้วซีเอ๋อกำลังร้องไห้ด้วยความเสียใจและป้ากุ้ยหัวที่อยู่ข้างๆก็เสียใจเช่นกันและอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ ตระกูลอูทำลายมันป้ากุ้ยหัวพูดวันนี้ข้าไปส่งของบางอย่าง เพิ่งรู้ว่าซีเอ๋อถูกพวกเขาขังไว้ในห้องเก็บฟืนมาระยะหนึ่งแล้ว และมันเป็นความผิดที่ซีเอ๋อล่อลวงคุณชายสามเป็นพรที่ไม่ขายซีเอ๋อให้ซ่อง ซีเอ๋อของเราเป็นสัญญาแบบไม่ผูกมัดนางไม่ใช่ทาสที่ขายตัวทำไมเขาต้องทำกับนางแบบนี้ นี่คือลูกสาวที่อยู่ในฝ่ามือของป้ากุ้ยหัว เมื่อเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนางแล้ว นางจะเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกสาวได้อย่างไรในเมื่ออีกฝ่ายมีอำนาจมากในเรื่องเช่นนี้ ข้าอยากฆ่าตัวตายจริงๆแต่ข้ายังมีท่านแม่ท่านแม่อยู่เออข้าจะทำยังไงดี ข้าจะอยู่ยังไงในอนาคตข้าจะอยู่ยังไงโซ่ตรวนที่ผูกมัดกับผู้หญิงในยุคนี้นั้นหนักมากและสำหรับสิ่งนี้มันทำให้ซีเอ๋อต้องตาย ดวงตาของลินอยู่หมิงค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาและนางก็นั่งลงข้างๆซีเอ๋อพี่สาวซีเอ๋ออย่าร้องไห้ ข้ารู้ว่าความบริสุทธิ์สำคัญสำหรับผู้หญิงแค่ไหนแต่มันไม่ใช่ความผิดของท่าน ท่านไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นใช้มันเพื่อลงโทษตัวเองสำหรับความผิดพลาดนี้ ตราบใดที่ท่านเป็นคนบริสุทธิ์ร่างกายของท่านมีความสำคัญอย่างไร การร้องไห้ของซีเอ๋อค่อยๆหยุดลงและนางมองไปที่หลินอยู่หมิงพร้อมกับสะอื้นแต่ในอนาคต ถ้าข้าเจอคนที่ข้าชอบข้าควรทำอย่างไรถ้าเขาสนใจสิ่งนี้ หากเป็นกรณีนี้แสดงว่าเขาไม่คู่ควรกับพี่สาวซีเอ๋อหลินอยู่หมิงหายใจเข้าลึกๆโลกนี้กว้างใหญ่มาก ข้าไม่เชื่อว่าไม่มีคนดีสักคนที่ตกหลุมรักพี่สาวซีเอ๋อท่านเป็นคนเก่งมาก หายนะในปัจจุบันจะต้องเป็นไปเพื่อความสุขในอนาคตพี่สาวซีเอ๋อกลับบ้านไปพักผ่อนข้าจะหาทางวิ่งไปรอบๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลินอยู่หมิงจับมือซีเอ๋อช้าๆต้องแสวงหาความยุติธรรมที่ตระกูลอูปฏิบัติต่อเราเช่นนี้ เจ้ากุ้ยหัวมองไปที่หลินอยู่หมิงเช่นนี้น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของนาง สาวน้อยเจ้าเป็นคนดีเป็นป้าเองที่เคยรู้สึกเสียใจสำหรับเจ้า ท่านป้าอย่าพูดอย่างนั้นอดีตผ่านไปแล้วตอนนี้เราต้องให้กำลังใจกันและใช้ชีวิตของเราให้ดี นอกจากนี้ในปีเหล่านั้นที่ข้าเป็นคนงี่เง่าถ้าท่านไม่ช่วยดูแลลูกๆของข้า เขาอาจจะตายเพราะอดอยากและเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หลินอยู่หมิงถอนหายใจแล้วถามว่าอย่างไรก็ตามชื่อของคุณชายผู้นั้นคือ อู่จิ้งซานหลินอยู่หมิงหัวเราะเยาะในใจนี่ไม่ใช่ว่าศัตรูรวมตัวกันเหรอคนแซ่อู่คนนี้ไม่เพียงยั่วยุนางเท่านั้น แต่ยังทำร้ายครอบครัวของป้ากุ้ยหัวอีกด้วยป้ากุ้ยหัวเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นคนอบอุ่นและนิสัยก่อนหน้านี้ของซีเอ๋อก็เปิดกว้างและเหนือกว่า ถ้าตอนนั้นซีเอ๋อไม่ไปอยู่ในเมืองนี้เจ้าของเดิมอาจจะไม่ลงเอยแบบนี้ นางจะรับผิดชอบเรื่องนี้หลินอยู่หมิงนำเสี่ยวหยากลับบ้านมองไปที่กระดูกเนื้อในลานบ้าน เมื่อก่อนที่จะเก็บมันนางจงใจวางมันพร้อมกางมุ้งตาข่ายเพื่อป้องกันแมลง ทุกวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นและสะดวกกว่าที่จะเก็บเนื้อไว้นอกบ้าน หลังจากทำความสะอาดลำไส้ของหมูแล้วหลินอยู่หมิงได้ทำการแลกเปลี่ยนเครื่องปรุงรสในระบบ หลังจากหมักแล้วใส่ลงในหม้อใส่โป๊ยกั๊กและใบอบเชยในไม่ช้ากลิ่นหอมก็กระจายออกมาจากครัว เสี่ยวหยาลากต้าเป่าไปนั่งที่ประตูอย่างคาดหวัง เมื่อเห็นเนื้อถูกใส่ลงในหม้อนางก็เลียริมฝีปากเหมือนแมวตะกละท่านแม่ทำอาหารอร่อยอีกแล้ว ต้าเป่าเม้มปากแน่นอนว่าเขารู้ว่าแม่ทำอาหารอร่อย พี่ชายท่านไม่อยากกินเหรอเสี่ยวหยาถามต้าเป่าพร้อมกับกระพริบตา แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าต้าเป่าไม่ต้องการกินเป็นเพียงว่าเขามีสิ่งอื่นอยู่ในใจตอนนี้ แต่เขาไม่รู้จะพูดอย่างไรเมื่อเห็นต้าเป่าลังเลที่จะพูด หลินอยู่หมิงก็หัวเราะทันทีในขณะที่กวนเครื่องเทศแล้วพูดว่าต้าเป่า ไปดูว่ามีอะไรอยู่ในรถเข็นของแม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ต้าเป่าก็รีบเดินไปหารถเข็นคันเล็กที่วางอยู่ตรงหน้าแล้วยกผ้าคลุมขึ้นมีพู่กันหมึก กระดาษและจานฝนหมึกใหม่เอี่ยมและหนังสือก็ส่งกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของหมึก ทั้งหมดนี้ทำให้เขาตาสว่างทันทีเขาคิดว่าแม่ของเขาคงไม่ยินยอมให้เขาไปเรียน แต่เขาไม่คาดคิดว่าวันนี้แม่ของเขาจะจำมันได้จริงๆ ท่านแม่ท่านซื้อให้ข้าเหรอแล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปสำนักศึกษาได้ไหมต้าเป่าถามอย่างมีความหวัง ยังไม่ได้หลินอยู่หมิงผัดจานในหม้อและพูดว่าสำนักศึกษาชิงซานจะรับสมัครนักเรียนในปีหน้าเท่านั้น เจ้ายังเด็กเกินไปเจ้าต้องอ่านตำราพันอักษรและผ่านการสอบของสำนักศึกษาก่อนที่เจ้าจะได้รับการยอมรับ และแม่ไม่เพียงแต่หวังว่าเจ้าจะอ่านได้แต่แม่ยังหวังว่าเจ้าและน้องสาวของเจ้าจะสามารถอ่านได้ เข้าใจแล้วท่านแม่ ต้าเป่าพูดอย่างมีความสุขปรมาจารย์สวีจะเป็นอาจารย์ของข้าและข้าจะเป็นอาจารย์ของน้องสาวของข้าเมื่อคิดว่าต้าเป่ากำลังจะไปสำนักศึกษานางไม่สามารถให้คนอื่นเรียกเขาว่าต้าเป่าอยู่ต้าเป่าชื่อนั้นคืออะไร ต่อมานางจะไปหาหยูฉือเหยียนเพื่อเปลี่ยนชื่อทางการของต้าเป่า นางทำหมูเปรี้ยวหวานสำหรับมื้อเย็นมันมีกลิ่นหอมน่าหลงไหลหมูไม่สามารถทิ้งไว้ในน้ำได้ หลินอยู่หมิงกำจัดไขมันในลำไส้ใส่พริกเขียวแครอทและผักอื่นๆผัดสองสามครั้งและวางลงบนจาน แล้วจึงใส่กระดูกขาหมูลงในผักสีเขียวมีหัวไชเท้าตุ๋นอยู่ในหม้อ นี่สำหรับหยูฉือเหยียนช่วงนี้นางยุ่งและไม่มีเวลาดูแลชายคนนี้เขาเจ็บมาเป็นร้อยวันแล้วดื่มซุปกระดูกอาจหายเร็วขึ้น หลังจากนำอาหารทั้งหมดและวางไว้บนโต๊ะหลินอยู่หมิงก็เดินเข้าไปในปีกตะวันออกทันทีที่นางเปิดประตูนางก็ตกตะลึง บทที่สามสิบหก หยูฉือเหยียนได้โกนเคราบนใบหน้าของเขาในบางจุดและผมสีดำของเขากระจายอยู่บนไหล่ของเขา ยาวเหมือนน้ำตกและลากไปที่ขอบของคางแม้ว่าเขาจะสวมเสื้อผ้าที่หยาบแต่ก็ทำให้เขาหล่อยิ่งขึ้น ใบหน้าที่เฉียบคมและดวงตาที่ลึกล้ำฉายร่องรอยของความซับซ้อนเล็กน้อยในขณะที่เขามองไปที่หลินอยู่หมิง เจ้ากลับมาแล้วหยูฉือเหยียนกล่าวอย่างเคร่งขรึมภายใต้แสงเทียนสลัวภาพเงาที่สะท้อนบนผนังแกว่งไปมาเล็กน้อยและน้ำเสียงของเขาไพเราะจับใจ ทำไมท่านถึงโกนเคราหลินอยู่หมิงกระพริบตาชายรูปงามคนนี้ช่างเย้ายวนใจจริงๆและทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเขาด้วยมันน่าทึ่งมาก หยูฉือเหยียนงดงามแต่ไม่เหมือนผู้หญิงด้วยคิ้วดาบและดวงตาที่เต็มไปด้วยดวงดาว ประกอบกับผิวสีน้ำผึ้งและหน้าอกที่แข็งแรง ผู้คนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ากวางกระโดดโลดเต้นอยู่ในหัวใจของเขา แต่นั่นเป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้นหลังจากที่หลินอยู่หมิงสืบทอดธุรกิจของครอบครัวในชีวิตที่แล้ว นางได้เห็นนายแบบและผู้ชายนับไม่ถ้วนดังนั้นตอนนี้นางจึงเต็มไปด้วยความสงสัยทำไมจู่ๆท่านถึงโกนเครา ข้านอนป่วยอยู่และคิดว่าดูแลยากอยู่ฉือเหยียนถอนหายใจข้าไม่ขึ้นภูเขาข้าต้องสะอาด มิฉะนั้นเด็กอาจเรียนรู้จากข้าได้โอ้เป็นเช่นนั้นข้ามาเรียกท่านให้มาทานอาหารเย็นหลินอยู่หมิงพูดอย่างชัดเจน แต่ข้าขยับไม่ได้อยู่ฉือเหยียนเงยหน้าขึ้นใบหน้าเศร้าหมองเล็กน้อย รบกวนอยู่เอ๋อช่วยพาข้าไปที่ครัวหน่อย ในขณะที่เขาพูดนั้นเขากำลังจะยกขาของเขาลงสู่พื้นแต่เพียงแค่เผยให้เห็นขาที่มีผ้าพันแผลโชกไปด้วยเลือด เอาละเอาละอย่าขยับข้าจะเอาอาหารมาให้ท่านหลินอยู่หมิงพูดอย่างเร่งรีบท่านขยับไม่ได้ แผลจะฉีกขาดในภายหลังหมอสู้ไม่ได้บอกให้ท่านพักผ่อนอยู่บนเตียงใช่ไหม ทำไมมันน่าอายจังอยู่ฉือเหยียนยิ้มไม่เป็นไรเราแค่ดูแลกันและกันด้วยเหตุผลบางอย่างหลินอยู่หมิงรู้สึกเสมอว่าบรรยากาศรอบตัวนางดูแปลกๆเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงรีบหันหลังกลับและเดินไปที่ห้องครัวราวกับว่ากำลังหลบหนี เสี่ยวหยาและต้าเป่านั่งที่โต๊ะอาหารอย่างเชื่อฟังแล้วท่านแม่เจ้าคะท่านพ่อจะไม่ออกมาทานข้าวเย็นกับเราหรือเสี่ยวหยาเงยหน้าขึ้นมองหลินอยู่หมิงแล้วถาม พ่อของเจ้ายังไม่สะดวกที่จะเดินไปมาแม่จะนำอาหารไปให้เขาในภายหลัง เข้าใจแล้วเสี่ยวหยาและต้าเป่าเห็นด้วยอย่างมีความสุข หลังจากรับประทานอาหารหลินอยู่หมิงได้นำจานที่เหลือไปที่ห้องของอยู่ฉือเหยียน ชายคนนั้นนั่งพิงกำแพงและหลับตาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ นี่คือซุปกระดูกที่เคี่ยวสำหรับท่านหลินอยู่หมิงยื่นชามซุปให้อยู่ฉือเหยียน และเงยหน้าขึ้นสบตากับดวงตาที่มืดมนและลึกล้ำของเขา ทั้งสองมองหน้ากันเช่นนี้หลินอยู่หมิงรู้สึกอายเล็กน้อยและทำลายความสงบโดยพูดก่อนท่านกินก่อน ข้าจะออกไปได้ข้าซื้อหนังสือให้ต้าเป่าท่านสามารถอ่านได้ในเวลาปกติอยู่ฉือเหยียนพยักหน้าหลังจากที่หลินอยู่หมิงพูดจบนางก็เดินออกไปแต่ทันใดนั้นเสียงของหยูฉือเหยียนก็ดังมาจากข้างหลังนาง วันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์มากมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้มีความสุข หัวใจของหลินอยู่หมิงเต้นแรงโดยไม่ได้ตั้งใจนางไม่ได้พูดอะไรแต่ชายคนนี้เดาออก อาจจะฉลาดเกินไปหน่อย วันนี้ข้าร่ำรวยหลินอยู่หมิงหันไปมองเขาเราจะย้ายไปที่เมืองนี้ได้ในไม่ช้า ด้วยวิธีนี้จะง่ายสำหรับต้าเป่าในการไปสำนักศึกษา หยูฉือเหยียนพยักหน้าทันใดนั้นสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่หลินอยู่หมิง หลินอยู่เอ๋อเจ้าแตกต่างออกไปเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่หยูฉือเหยียนเรียกชื่อของหลินอยู่หมิงเสียงทุ้มดังก้องอยู่ในหูของหลินอยู่หมิง และนางก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วแล้วว่านางแตกต่างออกไปจริงๆ ตั้งแต่แรกนางไม่ได้ตั้งใจที่จะซ่อนความสามารถของนางเพราะสำหรับหลินอยู่หมิงนางมีสติปัญญาและความกล้าหาญเพียงพอที่จะใช้ความสามารถที่ระบบมอบให้ ดังนั้นนางจึงไม่กลัวที่จะถูกเปิดโปงหรืออะไรก็ตามและกับหยูฉือเหยียนในครั้งนี้นางก็ไม่รังเกียจที่จะให้หยูฉือเหยียนคาดเดาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของนางตอนนี้ถ้าหยูฉือเหยียนต้องการปล่อยนางไป นางก็สามารถจากไปได้ทันทีแค่นางคงคิดถึงลูก สิ่งที่ท่านต้องการจะพูดก็พูดออกมาหลินอยู่หมิงกล่าวอย่างไร้ความรู้สึก ข้าอยากจะบอกเจ้าว่าเจ้าต้องป้องกันตัวเองและระมัดระวัง หยูฉือเหยียนมองหลินอยู่หมิงอย่างเงียบๆตอนนี้ข้าไม่สะดวกและข้าไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ดี หลินอยู่หมิงผงะเล็กน้อยนางไม่ได้คาดหวังว่าหยูฉือเหยียนจะพูดแบบนี้เขาพูดอะไร เขาต้องการปกป้องนางหรือไม่ เขาไม่ได้เกลียดเจ้าของเดิมเหรอ ท่านควรดูแลร่างกายของท่านเองให้ดีหัวใจของหลินอยู่หมิงเต้นแรงและนางรีบหันหลังกลับและออกจากปีกตะวันออกผู้ชายคนนี้ นางเหมือนผู้หญิงที่ต้องการการปกป้องหรือไม่ แต่คำพูดของหยูฉือเหยียนนั้นไม่ได้ไร้เหตุผล มีสินค้าจำนวนมากขึ้นที่ปรากฏขึ้นจากอากาศและยอดขายที่มากขึ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ใครบางคนจะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงและตอนนี้ถึงเวลาอัปเกรดระบบแล้วเพียงต้องการ หนึ่งพัน เหรียญทองในการอัปเกรดในตอนกลางคืนหลังจากพาเด็กๆเข้านอนหลินอยู่หมิงก็นอนลงบนคางและหลับตา ระบบเจ้าอยู่ที่นั่นไหมหลินอยู่หมิงถามในใจ ข้าอยู่นี่ในมหกรรมความสุขครั้งใหญ่ host host ท่านกำลังจะอัปเกรดหรือไม่ ใช่ข้าต้องการอัปเกรดตอนนี้ข้าสามารถส่งคนไปส่งสินค้าหลังจากอัปเกรดเป็นระดับสามได้หรือไม่
ใช่
และการอนุญาตเพิ่มเติมจะถูกปลดล็อก เช่นอะไรหลินอยู่หมิงถามทันใดนั้นระบบก็สะดุดอีกครั้งและมันเกลียดตัวเองที่พูดมากเกินไปในตอนนี้ดังนั้นมันจึงรีบพูดว่า สิ่งนี้จะทราบได้ก็ต่อเมื่อระบบได้รับการอัปเกรดแล้วเท่านั้น และท่านซึ่งเป็นผู้ผูกมัดกับระบบสามารถรับชมได้ด้วยตัวเอง โอ้จริงเหรอหลินอยู่หมิงหรี่ตาลงเล็กน้อยโอ้ไม่ต้องกังวล host ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแค่ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองก็อธิบายไม่ถูกจริงไหม ในระบบก่อนหน้านี้ชั้นวางส่วนใหญ่เป็นขนมขบเคี้ยว โดยมีเนื้อสัตว์แช่แข็งอยู่เล็กน้อยอย่างไรก็ตามไม่ว่าอะไรจะถูกปลดล็อกใหม่คนส่งของเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ให้ค่าอัปเกรด ในชั่วพริบตามีแสงสีขาวในใจของนางหลินอยู่หมิงหลับตาลง และจิตสำนึกของนางตรงเข้าไปในเรือบรรทุกสินค้าที่ขึ้นสู่ท้องฟ้าภายในระบบอย่างเงียบๆต่อหน้าต่อตานาง เมื่อเทียบกับสีที่ทรุดโทรมก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าได้รับการทาสีใหม่และมีของตกแต่งเคลือบทอง หลินอยู่หมิงเดินเข้าไปและพบชั้นวางพิเศษ ชั้นวางมีผักสดและผลไม้สดทุกชนิดวางบนชั้นนั้น และยังมีหยดน้ำบนมะเขือเทศสีแดงสดขนาดใหญ่ ก่อนการอัปเกรดในระบบมีเพียงสินค้าแช่เย็นและของสดใหม่ แต่หลังจากการอัปเกรดมีสินค้าที่สดใหม่มากขึ้น มีเพียงแค่นี้เหรอ หลินอยู่หมิงก้าวไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวล หยิบมะเขือเทศขึ้นมาหนึ่งลูกแล้วใส่เข้าไปในปากของนางโดยตรง รสชาติที่อร่อยและหอมหวานที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมะเขือเทศ อบอวลไปทั่วริมฝีปากและฟันของนางโดยตรง และดวงตาของนางก็เบิกกว้างโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่คือมะเขือเทศมันไม่ใช่มะเขือเทศกลายพันธุ์ใช่ไหม